ณภารกิจกู้ภัยล่องมหาสมุทรฟิลิปปินส์ทีมกู้ภัยพบศพทหารจำนวนเก้าศพแต่ยังมีผู้รอดชีวิตเหลืออยู่จำนวนหนึ่งทันใดนั้นเรือดำน้ำของพวกเขาถูกกระแทกโดยบางสิ่งพวกเขาสังหรณ์ใจไม่ดีจึงรีบกลับไปที่เรือกู้ภัยมีคนในทีมจำนวนหนึ่งออกมาไม่ทันเนื่องจากปัญหาทางเทคนิคบางอย่างหัวหน้าทีมจึงต้องตัดสินใจว่าจะตายกันหมดหรือจะรอดแค่บางส่วนเนื่องจากมีบางอย่างกำลังพุ่งตรงมาที่เรือดำน้ำของพวกเขาเขาตัดสินใจตัดการเชื่อมต่อระหว่างเรือกู้ภัยและเรือดำน้ำเรือดำน้ำถูกบดขยี้จากสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่บางอย่างจนแทบไม่เหลือซากเหตุการณ์นั้นยังคงฝังใจทีมกู้ภัยไปอีกนานห้าปีต่อมาที่สถานีวิจัยมานาวันประเทศจีนสถานีซึ่งไว้ศึกษาและวิจัยระบบนิเวศใต้น้ำพวกเขาส่งยานสำรวจลงไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของทะเลมาเรนาเทนตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเจ็ดห้า ทุกคนยังคิดว่าล่องมหาสมุทรมาเรนาคือส่วนที่ลึกที่สุดของโลกแต่ทีมวิจัยคาดการณ์ว่าใต้ชั้นเทอร์โมไคลน์มันจะต้องมีระบบนิเวศใหม่อย่างแน่นอนเรือดำน้ำทะลุผ่านชั้นเทอร์โมไคลน์และพบกับระบบนิเวศใหม่อย่างที่พวกเขาคาดการไว้เรือดำน้ำจับสัญญาณสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่กำลังมุ่งตรงมาที่พวกเขายานควบคุมระยะไกลถูกโจมตีและสัญญาณภาพขาดหายส่วนควบคุมและเจ้าหน้าที่ใต้น้ำตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นกังวลมันเข้ากระแทกเรือดำน้ำจากด้านหลังพวกเขาได้แต่สงสัยว่ากำลังเผชิญหน้าอยู่กับตัวอะไรยังไม่ทันจะรู้ก็โดนมันถล่มซ้ำเป็นครั้งที่สองพวกเขาพยายามใช้ระบบแท้งลอยแต่มันก็ไม่ได้ผลหลังสัญญาณถูกตัดขาดศูนย์ควบคุมจึงต้องหาวิธีที่จะลงไปช่วยพวกเขาและคนที่จะช่วยพวกเขาได้ตอนนี้อาศัยอยู่ในประเทศไทยเขาคือโจนัสเทเลอร์หัวหน้าทีมกู้ภัยใต้น้ำลึกตอนต้นคลิปพวกเขาขอร้องให้โจนัสกลับไปทำงานใต้น้ำอีกครั้งแต่โจนัสก็บอกว่าเขาไม่คิดจะลงน้ำอีกแล้วพวกเราควรกินเบียร์แล้วก็แยกย้ายกันไปมีความสุขได้แล้วพวกเขาจึงบอกว่าเมียเก่าของโจนัสติดอยู่ใต้นั้นทำให้โจนัสจะต้องคิดใหม่ที่ใต้น้ำพวกเขาซ่อมระบบไฟของเรือดำน้ำได้และทันทีที่ไฟติดพวกเขาก็ถูกมันโจมตีอีกครั้งแรงกระแทกทำให้เมียเก่าของโจนัสถูกแทงที่หน้าอกโจนัสพยายามอธิบายว่ามีบางอย่างอยู่ใต้ทะเลแต่ก็ไม่มีใครเชื่อเขาออกซิเจนในเรือดำน้ำเกิดรั่วและพวกเขามีเวลาอีกสองชั่วโมงในการมีชีวิตรอดพวกเขาจึงตัดสินใจใช้ยานสำรวจขนาดเล็กลงไปช่วยเหลือในสถานการณ์ที่เร่งด่วนในคืนเดียวกันโจนัสเทเลอร์ก็ได้เดินทางมาถึงสถานีวิจัยเขาได้รับการตรวจร่างกายจากหมอที่เขาเกลียดหน้ามากที่สุดและเขายังเตือนหมอว่าในน่านน้ำสากลมันไม่มีกฎหมายระวังตัวไว้และยังได้รับการเตือนว่าเรือดำน้ำที่เขาจะเอาลงไปมันทนแรงดันได้เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน เมตรเมื่อลงมาเขาก็พบกับผู้ช่วยกัปตันอายุแปดขวบก่อนเธอจะขึ้นไปโจนัสได้ให้สัญญาว่าจะพาแม่เธอกลับมาให้ได้โจนัสยังคงฝังใจกับเหตุการณ์ครั้งก่อนแต่เขาก็ตัดสินใจที่จะลงไปช่วยคนอื่นๆออกซิเจนในเรือของเขาตกวูบจากการเปลี่ยนระดับแรงดันที่เร็วเกินไปศูนย์ควบคุมเรียกซูหยินกลับมาเนื่องจากโจนัสมาทำงานแทนแล้วโจนัสยังบอกให้เธอขึ้นไปเพราะมันเกะกะการทำงานแต่เธอก็หัวรั้นไม่ยอมขึ้นซูหยินทะลุผ่านชั้นเทอร์โมไคล์และโจนัสขอตัดสัญญาณการติดต่อเพื่อประหยัดพลังงานของเรือดำน้ำที่ใต้น้ำทุกคนยังรอการช่วยเหลือจากคนด้านบนอย่างมีความหวังซูหยิน พบเรือดำน้ำออริจินและกำลังจะลากมันขึ้นด้านบนแต่เธอกลับถูกจู่โจมโดยอะไรบางอย่างเธอมองไปเห็นหนวดขนาดใหญ่กำลังรัดเรือดำน้ำของเธอแรงรัดของมันทำให้ตัวยานของซูหยินกำลังจะแตกออกทันใดนั้นหมึกของมันถูกปล่อยออกมาและหนวดของมันค่อยๆคลายลงร่างของมันถูกฉลามขนาดใหญ่คาบไปเป็นอาหารเจสันยังและทีมวิจัยรู้ทันทีว่าสิ่งที่โจมตีเขาครั้งก่อนก็คือเมกาโลดอนเขาเตือนให้ซูหยินปิดไฟของเรือดำน้ำเพื่อเลี่ยงความสนใจของฉลามยักษ์แต่ซูหยินปิดระบบไม่ทันโจนัสจึงใช้ไฟล่อฉลามออกมาจากเรือของเธอและบอกให้เธอใช้จังหวะนี้เปิดแท้งลอยเพื่อนำเรือขึ้นด้านบนโจนัสนำยานเข้าเชื่อมต่อเพื่อกู้ภัยใต้น้ำอีกครั้งคำแรกที่โจนัสพูดกับผู้ประสบภัยก็คือผมเตือนคุณแล้วหากฉลามพุ่งชนในตอนที่ยานของพวกเขาเชื่อมกันอยู่มันจะทำให้พวกเขาตายทั้งหมดโทชิรู้ว่าเขาข้ามไปไม่ทันแน่จึงฝากจดหมายให้เพื่อนและปิดประตูการเชื่อมต่อพร้อมก็เปิดไฟล่อเมกาโลดอนไว้เพื่อให้เพื่อนของเขาหนีไปได้อย่างปลอดภัยโทชิเสียชีวิตจากการโจมตีของเมกาโลดอนและเรือดำน้ำก็ได้ระเบิดออกโจนัสได้นำร่างของผู้ประสบภัยขึ้นมายังสถานีวิจัยด้านบนซูหยินกล่าวหาว่าโจนัสทิ้งโทชิเพื่อเอาตัวรอดและยังว่าเขาว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวโจนัสจึงสวนกลับทันทีว่าคุณต่างหากที่ส่งพวกเขาลงไปโจนัสได้เข้ามาเยี่ยมเมียเก่าของเขาที่ได้รับอาการบาดเจ็บและได้รับการขอโทษจากหมอที่เขาไม่ชอบหน้าแต่ด้วยหมอช่วยชีวิตเมียเก่าของเขาไว้โจนัสจึงให้อภัยและบอกว่าเราหายกันโจนัสได้มาอาบน้ำเพื่อผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้าแต่ซูหยินก็เปิดประตูเข้ามาเธอมาเพื่อจะขอโทษที่พูดไม่ดีกับโจนัสหลังจากพูดจบเธอก็เดินออกไปด้วยท่าทางเขินๆและอธิบายต่อทีมวิจัยว่าตัวที่โจมตีพวกเราก็คือเมกาโลดอนลำตัวยาว ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด เมตรมันเป็นฉลามที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาฟันของมันกัดทะลุกระดูกของวาฬจนสามารถขาดครึ่งได้มนุษย์เชื่อว่ามันสูญพันธุ์ไปเป็นเวลาสองล้านปีแล้วหลังจากนั้นทีมวิจัยถูกต่อว่าจากนักลงทุนรายใหญ่ว่าพวกเขาใช้งบประมาณไปมหาศาลแต่กลับไม่ได้กำไรอะไรกับมันเลยขณะที่โจนัสแอบฟังอยู่เด็กผู้หญิงก็เข้ามาขอบคุณเขาที่พาแม่เธอกลับมาอย่างปลอดภัยหลังจากทนฟังอยู่นานโจนัสก็สวนกลับไปว่าถ้าคุณอยากจะสำรวจก็ลงไปสำรวจแต่อย่าเรียกผมมาช่วยแล้วกันในขณะเดียวกันที่ด้านนอกเด็กผู้หญิงเธอเดินตามของเล่นมาจนถึงสามแยกเธอหันไปกรีดร้องคอแทบแตกเมื่อสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือเมกาโลดอนแรงสั่นสะเทือนรับรู้ได้ทั่วทั้งสถานีวิจัยพวกเขารีบออกตามหาเหมยอิงเด็กผู้หญิงที่กำลังตกอยู่ในอันตรายพวกเขาแยกทีมกันค้นหาและเป็นซูหยินที่พบลูกของเธอก่อนเหมยอิงบอกว่าเธอเจอปลาปีศาจแต่ทุกคนก็คิดว่ามันเป็นแรงกระแทกของปลาวาฬก็เท่านั้นระหว่างที่ทุกคนกำลังงงๆเมกาโลดอนก็ได้เข้ามากินวาฬตัวนั้นไปต่อหน้าต่อตาพวกเขาโจนัสจึงสั่งให้ปิดไฟใต้น้ำเพื่อเลี่ยงความสนใจของเมกาโลดอนพวกเขามารู้ที่หลังว่าเมกาโลดอนแอบขึ้นมาตอนที่ประตูกั้นระหว่างชั้นเทอร์โมไคล์เปิดออกพวกเขาได้รับรายงานว่าเรือจมแล้วสามลำซึ่งคาดว่าเป็นฝีมือของเมกาโลดอนทีมวิจัยนำเรือออกไปเพื่อยืนยันสมมติฐานโดยทันทีเมื่อมาถึงก็พบกับซากปรักหักพังและฉลามที่ไม่มีครีบดูเหมือนว่าเรือพวกนี้คือเรือล่าฉลามแต่มันก็โดนเดอะเมกล้างแค้นให้แล้วพวกเขาคิดที่จะยิงเครื่องติดตามใส่เดอะเมกเพื่อดูพฤติกรรมของมัน ปัญหาคือต้องยิงเครื่องติดตามในระยะร้อยฟุตและเรือก็ใช้ไม่ได้คนที่รับหน้าที่นี้ก็คือโจนัสเทเลอร์โจนัสกระโดดลงไปโดยมีทีมงานคอยดึงเชือก support อยู่บนเรือเขาค่อยๆว่ายไปหามันอย่างช้าๆแต่เดอะเมกมุดลงไปใต้น้ำก่อนจะยิงเครื่องติดตามใส่โจนัสพยายามมองหามันอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่พบครีบของมันโผล่ขึ้นเหนือน้ำอีกครั้งทำให้เขายิงเครื่องติดสัญญาณได้โจนัสถูกดึงกลับหลังทำภารกิจสำเร็จแต่นั่นดึงความสนใจมันเข้าเต็มๆเขารีบว่ายกลับไปหาเรือด้วยความเร็วทั้งหมดที่มีคนบนเรือเองก็กำลังช่วยชีวิตเขาอย่างเอาเป็นเอาตายในจังหวะสุดท้ายของชีวิตที่คิดว่าไม่รอดร่างของโจนัสถูกกระชากขึ้นมาบนเรือเยื้องกับฟันฉลามไปนิดเดียวหลังจากที่โจนัสรอดชีวิตพวกเขาคิดที่จะล่อมันออกมาเพื่อยิงยาสลบใส่มันอีกครั้งโดยซูหยินอาสาลงไปในกรงกันฉลามเพื่อทำภารกิจนี้พวกเขาสาดเลือดลงมาเพื่อล่อให้ฉลามยักษ์เข้ามาใกล้แต่กลับมีฝูงฉลามขาวเข้ามาลุมล้อมเธอทันใดนั้นพวกมันก็หนีไปบ่งบอกถึงการมาของผู้ล่าชั้นสูงฉลามตัวใหญ่เข้ามาใกล้ในระยะที่เธอสามารถยิงยาสลบได้มันเข้าจู่โจมและพยายามลากกรงให้ออกห่างจากเรือสลิงถูกดึงจนสุดทำให้เรือถูกลากไปด้วยซูหยินยิงยาสลบใส่ฉลามและมันพยายามกัดกรงของเธอให้แตกด้วยความเป็นห่วงโจนัสจึงกระโดดลงไปช่วยเธออย่างไม่คิดชีวิตมันพยายามลากทั้งคนทั้งเรือให้ลงไปในน้ำด้วยแรงกระแทกทำให้หน้ากากของซูหยินแตกออกออกซิเจนที่ลดลงทำให้เธออยู่ใต้น้ำได้อีกไม่นานฉลามเปลี่ยนเป้าหมายมายังสมาชิกทีมที่พลัดตกน้ำจากอุบัติเหตุภายใต้สถานการณ์ที่กดดันซูหยินหมดสติเนื่องจากเธอใช้ออกซิเจนเร็วเกินไปน็อตยึดเคไม่สามารถใช้งานได้ทำให้พวกเขากำลังดำดิ่งลงสู่ทะเลคนบนเรือพยายามใช้เหยื่อเพื่อล่อความสนใจของฉลามออกมาโจนัสประสบความสำเร็จในการเปิดกรงและกำลังพาซูหยินขึ้นจากน้ำแรงกระแทกของฉลามทำให้คนบนเรือพลัดตกลงไปอีกครั้งมันพยายามตรงเข้ามากัดซูหยินและโจนัสแต่หลังของมันติดอยู่กับสลิงบนเรือทำให้ทั้งคู่อยู่ในวินาทีเฉียดเป็นเฉียดตายความบ้าคลั่งของมันทำให้ยาสลบออกฤทธิ์เร็วขึ้นและมันก็หมดแรงลงในที่สุดซูหยินได้สติหลังจากการช่วยเหลือของโจนัสเขาได้ให้เธอดูผลงานจากความพยายามของทุกคนทีมงานถ่ายรูปคู่กับฉลามอย่างสนุกสนานทันใดนั้นฉลามที่ใหญ่กว่าตัวมันประมาณห้าเท่าก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเดอะเม็กตัวจริงเข้าจู่โจมทำให้เรือของพวกเขาพลิกคว่ำพวกเขาเสียเพื่อนไปหนึ่งคนและต้องลอยคอเอาชีวิตรอดอยู่กลางทะเลเมกาโลดอนยังคงว่ายวนเวียนอยู่บริเวณนั้นสร้างความหวาดกลัวให้คนในทีมนายแพทย์พยายามเบนความสนใจของฉลามมาที่ตัวเขาเพื่อที่คนอื่นๆจะได้ว่ายกลับขึ้นเรือก่อนเขาจะตายเขายังบอกอีกว่าเราเป็นคนดีมันไม่ทำอะไรเราหรอกเหตุการณ์นี้ทำให้นายเสื้อฟ้าสติแตกจนพูดไม่หยุดแต่โชคดีที่แม็กว่ายไปคว้าเรือฉุกเฉินไว้ได้ทันระหว่างทางกลับนายเสื้อฟ้ายังคงพูดไม่หยุดเขาถามเธอว่าไว้ผมทรงอะไรเธอจึงสวนกลับว่าแล้วทำไมไม่มีผมทำให้การพูดมากของเขาจบลงเพียงเท่านี้นักลงทุนรายใหญ่ได้โทรเรียกเฮลิคอปเตอร์เพื่อมาจัดการกับฉลามยักษ์กลางทะเลพวกเขายิงลูกดอกยาสลบและก็นำปืนกลเพื่อไล่ให้มันออกห่างจากเรือทำให้คนในทีมรู้สึกโล่งใจแม่ไปได้สักทีพ่อของซูหยินสั่งลาลูกสาวเป็นครั้งสุดท้ายและเขาก็จากไปอย่างสงบเธอยังคงเก็บความเศร้าไว้ในใจและใช้ชีวิตต่อไปโดยที่ไม่มีพ่อระหว่างที่เธอแอบมาร้องไห้คนเดียวอยู่ในห้องโจนัสก็ได้เข้ามาปลอบเธอว่า เรื่องบางอย่างเมื่อมันเกิดขึ้นมันได้เปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาลแต่โลกยังคงดำเนินต่อไปไม่ว่าเราจะรู้สึกอะไรก็ตามตัวผมเองก็ไม่ได้ผ่านเรื่องเลวร้ายไปได้ภาพมันยังคงตามหลอกหลอนแต่เราก็ต้องอยู่กับมันผู้ถือหุ้นรายใหญ่ส่งมอบภารกิจจัดการฉลามให้กับรัฐบาลจีนและสั่งปิดศูนย์วิจัยมานาวันจนกว่าจะฆ่าเมกะโลดอนลงได้แต่ความจริงแล้วเขากำลังเตรียมการบางอย่างเป็นการส่วนตัวในการจัดการกับฉลามยักษ์พวกเขาใช้เรือบุกเข้าหาฉลามและใช้เฮลิคอปเตอร์ทิ้งทุ่นระเบิดน้ำลึกเพื่อหวังที่จะสังหารมันเขายังคงทิ้งระเบิดย้ำๆใส่จนร่างของมันเละไม่เป็นท่ามีฝูงฉลามตัวเล็กๆมากมายเข้ามากินซากศพของมันลูกน้องได้มารายงานว่าตัวที่พวกเขาฆ่านั้นมันคือปลาวาฬไม่ใช่เมกะโลดอนด้วยความเร่งรีบออกเรือของลูกน้องทำให้เขาพลัดตกอยู่ใกล้กับศพของวาฬและแน่นอนว่าเขาถูกฉลามกินในคืนนั้นที่ศูนย์วิจัยทุกคนทราบเพียงแต่ว่าผู้ถือหุ้นรายใหญ่ไม่ได้โทรหาประเทศไหนเลยแต่ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรอยู่ที่ไหนจากการค้นหาพวกเขาทราบว่าฉลามกำลังตรงไปที่แห่งหนึ่งในประเทศจีนซึ่งมีผู้คนเล่นน้ำอยู่จำนวนมากพวกเขาวางแผนที่จะฆ่ามันที่ทะเลแห่งนั้นโดยใช้ไกลเดอร์และเสียงของปลาวาฬเพื่อล่อมันออกมาณอ่าวซานยาประเทศจีนสถานที่ที่ผู้คนกำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานบรรดาเพื่อนของบ่าวสาวได้โดดลงมาเล่นน้ำเพื่อฉลองงานแต่งและผู้ล่าอายุสองล้านปีก็กำลังมาร่วมอวยพรแก่บ่าวสาวนักท่องเที่ยวคนหนึ่งบังเอิญเห็นอะไรบางอย่างลอยอยู่เหนือน้ำมันคือแพที่เต็มไปด้วยสาวๆนั่นเองตัวส่งสัญญาณ จี พี เอส ของเมกะโลดอนบังเอิญไปเกี่ยวกับโซ่สมอเรือทำให้มันหล่นลงทะเลตอนนี้แพของสาวๆถูกลากไปโดยอะไรบางอย่างพวกเธอคงคิดว่านี่เป็นแผนของผู้ชายแพข้างๆเป็นแน่แต่ไม่ใช่แพของเขาและเธอได้ลากมาบรรจบกันภายใต้การชี้นำของเมกะโลดอนนักท่องเที่ยวรายหนึ่งได้ตะโกนเสียงดังขึ้นมาว่าฉลามนักท่องเที่ยวแตกตื่นเหมือนมดแตกรังส่งเสียงร้องดังด้วยความหวาดกลัวทุกคนพยายามขึ้นจากน้ำเพื่อเอาตัวรอดคนบนแพถูกกระโดดงับยังกะอยู่ในเกม Hungry Shark แต่ไม่ใช่คุณกำลังอยู่ในช่อง FastStoryTh อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับฉลามชอบงับคุณเมื่อคุณเคลื่อนไหวด้วยความเร็วมันยังคงเข้าจู่โจมทุกสิ่งไม่สนว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ในจังหวะนั้นเองเสียงวาฬจากเครื่องโซน่าได้ดังขึ้นมันจึงเปลี่ยนเป้าหมายไปยังผู้ที่ท้าทายมันซูหยินและโจนาเตรียมการต้อนรับไว้ให้เมกะโลดอนอย่างดีมันกัดเครื่องโซน่าเพราะความรำคาญเหมือนก็อดซิลล่ารำคาญเครื่องออก้าโจนัสพยายามเล็งยิงมันแต่ทำไม่ได้เพราะมันอยู่ใกล้เรือเกินไปมันพยายามไล่ไกลเดอร์ของโจนัสแต่เขาก็ขับหนีมันไปได้อย่างสบายๆจนกระทั่งความไวของมันทำให้เขาต้องตะลึงโจนัสพยายามขับเรือล่อฉลามไปหาซูหยินเธอยิง missile เข้าทางลำตัวด้านขวาของมันนักคงนักข่าวต่างพากันเก็บภาพเหตุการณ์ระทึกขวัญครั้งนี้มันหายไปในโคลนก่อนจะโผล่มาด้านหลังเรือของซูหยินโจนัสดึงความสนใจมันก่อนที่เขาจะยิง missile แต่ missile ดันยิงไม่ออกทำให้โจนัสกำลังตกอยู่ในอันตรายนักข่าวมัวแต่มองฉลามทำให้เฮลิคอปเตอร์พุ่งเข้าชนกับอีกลำแรงกระแทกทำให้มันตกลงบนเรือและคนวันนั้นก็ต้องโดดหนีลงน้ำโจนัสจึงพยายามล่อมันให้ออกห่างจากเรืออีกครั้งเด็กน้อยพยายามเตือนผู้ใหญ่ว่าการตีน้ำเป็นการเรียกฉลามให้เข้ามาทุกคนรอความหวังจากโจนัสเนื่องจากพวกเขากำลังตกเป็นเป้านิ่งโจนัสได้พูดคำคมเท่ๆก่อนที่เขาจะตัดสัญญาณการติดต่อและเอาส่วนคมของเรือดำน้ำกรีดเนื้อของเมกาโลดอนนี่เป็นครั้งแรกที่มนุษยชาติสร้างบาดแผลให้นักล่าอายุสองล้านปีมันพยายามกัดเรือดำน้ำของโจนัสให้แตกด้วยความโมโห โจนัสพยายามใช้เครื่องช่วยหายใจและถีบกระจกของเรือดำน้ำออกมา เขาสบตากับมันก่อนจะเอาหอกทิ่มจนเบ้าโยก มันแสดงความเจ็บปวดออกมาในรูปแบบของปลาฉลาม กลิ่นคาวเลือดจากตัวมันเรียกนักล่าตัวน้อยๆจากท้องทะเลมารุมกินโต๊ะ ถึงจะเก่งแค่ไหนก็แพ้รุมอยู่ดี และฉลามยักษ์เมกาโลดอนก็เสียชีวิตลงในที่สุด ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ FastStoryTh และถ้าอยากให้ทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง ถ้าม้ากับลาวิ่งแข่งกันใครจะชนะ ก็ขอตอบว่าลา เพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ